สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL TAROT 1111 ให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความสำคัญเพื่อนำทางคุณ จากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นำทาง สำหรับวันนี้พลังงานของคุณ เรื่องสำคัญ สิ่งที่คุณควรรู้คำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลถึงคุณจะโดดเด่นเป็นเรื่องใด ให้ไพ่สื่อสารนำทางข้อความสำคัญ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม ตัวตนของคุณ สถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่เพื่อนำทาง สู่หัวข้อสำคัญสำหรับวันนี้ พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม ใบที่หนึ่ง ห้าไม้ ใบที่สอง ห้าดาบ ใบที่สาม สี่เหรียญ ใบที่สี่ หนึ่งไม้และใบที่ห้า หนึ่งดาบ พลังงานตัวตนของคุณโดยภาพรวม คุณกำลังเผชิญกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ความขัดแย้ง วิบากกรรม ปัญหาอุปสรรค ความขัดแย้ง มรสุมชีวิต คือบททดสอบ คือบทเรียนที่จะเข้ามาสอนให้เกิดการเรียนรู้ ให้เกิดการก้าวข้าม การหลุดพ้น การก้าวข้ามจากสิ่งเดิมๆ สิ่งที่คุณยึดติด สิ่งที่ไม่มีการปล่อยวาง ปัญหาความทุกข์ สิ่งที่เข้ามาเพื่อเรียนรู้ เพื่อให้เราก้าวข้าม เติบโต พัฒนาชีวิตและพัฒนาจิตวิญญาณ แสงสว่างที่จะนำทาง แสงสว่างของสติ สมาธิปัญญาและการปล่อยวางการไม่ยึดติด การเปิดใจการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ สติสมาธิปัญญาคือแสงสว่างที่จะนำทางสู่การก้าวข้ามจากปัญหาการเรียนรู้ การแก้ไข และการก้าวออกจากกรอบ ขีดจำกัดเดิมๆ โลกใบเดิม สิ่งที่ยึดติด การจมปลักอยู่กับปัญหาความทุกข์ แสงสว่างแห่งสติสมาธิและปัญญา จะนำทางสู่การหลุดพ้น การก้าวข้ามจากบททดสอบวิบากกรรมและการเรียนรู้ การเติบโตและการเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่ การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ไพ่หนึ่งไม้ ไพ่หนึ่งดาบ เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่และการเริ่มต้นใหม่ เส้นทางใหม่และความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การเริ่มต้นใหม่สู่ความสุขความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การก้าวข้ามจากปัญหาบททดสอบ วิบากกรรมที่เผชิญอยู่ การก้าวข้ามด้วยสติสมาธิ ปัญญาและการปล่อยวาง การไม่ยึดติด และการเปิดใจ การก้าวออกจาก comfort zone พื้นที่ปลอดภัยของตัวเองและการเริ่มต้นใหม่ การผจญภัยครั้งใหม่สู่เส้นทางใหม่ของชีวิต ที่ชัดเจน เส้นทางที่จะนำทางสู่ความสุข ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับพลังงานของคุณ คุณกำลังจะก้าวข้ามจากอุปสรรคและบททดสอบที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต สู่การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม สำหรับวันนี้จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มีคำแนะนำคำนำทางเพิ่มเติมถึงคุณ เป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำหรับพลังงานของคุณ การก้าวข้ามจากปัญหาวิบากกรรม บททดสอบสู่เส้นทางใหม่ของชีวิต คำแนะนำคำนำทาง คำอธิบายเพิ่มเติมจากจักรวาลเพื่อนำทางคุณ สำหรับพลังงานของคุณวันนี้ ใบที่หนึ่ง สี่ไม้ ใบที่สอง สองดาบ ใบที่สาม The Moon ใบที่สี่ เก้าถ้วย และใบที่ห้า ห้าถ้วย คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ที่ชัดเจน เส้นทางสู่ความสุข ความสำเร็จที่คุณรอคอย การก้าวข้ามจากปัญหาบททดสอบ วิบากกรรม ความทุกข์ยากลำบากมรสุมชีวิต การก้าวข้ามด้วยสัญชาตญาณ การฟังเสียงหัวใจเสียงภายในที่จะนำทางคุณสู่เส้นทางใหม่ การต้องเลือก การตัดสินใจ และการเลือกเส้นทางใหม่ การฟังเสียงภายใน สัญชาตญาณของคุณจะนำทางสู่การก้าวข้ามจากปัญหา สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณตัดสินใจ จะนำทางคุณหลุดพ้นจากด้านมืด ความทุกข์ วิบากกรรม และความชั่วร้ายสู่การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ จะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การก้าวสู่เส้นทางใหม่ ปลายทางคือความสุขความสำเร็จ ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และการหลุดพ้นจากบ่วงกรรม การก้าวข้ามจากบททดสอบ วิบากกรรมและความทุกข์ การหมดทุกข์หมดโศก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การฟังเสียงหัวใจ สัญชาตญาณภายใน และการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ การตัดสินใจที่จะนำทางคุณสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ชัดเจน ความชัดเจนในชีวิตและจิตวิญญาณและการเริ่มต้นใหม่ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การหลุดพ้นจากบ่วงกรรม วิบากกรรม การก้าวข้ามจากปัญหาที่เผชิญอยู่ แสงสว่างแห่งสัญชาตญาณภายในและเสียงหัวใจของคุณจะนำทาง การตัดสินใจและการเลือกเส้นทางใหม่ การก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง การเปิดใจ การไม่ยึดติดในสิ่งเดิมๆ การเปิดใจ การเปิดรับสิ่งใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม คือพลังงานที่สำคัญของคุณ สำหรับวันนี้ การก้าวข้ามจากบททดสอบ และความท้าทาย บททดสอบวิบากกรรมความขัดแย้ง และการเรียนรู้ การก้าวข้ามสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การตัดสินใจ สิ่งที่เลือก สิ่งที่ทำ สัญชาตญาณภายในจะนำทาง สู่การจบสิ้น การก้าวข้ามจากปัญหาที่ยิ่งใหญ่ การเปิดใจ การฟังเสียงหัวใจ และสัญชาตญาณภายในของคุณจะนำทาง แสงสว่างแห่งสติ สมาธิปัญญา และบุญบารมีในตัวคุณแสงสว่าง ที่จะนำทางคุณหลุดพ้นจากสิ่งที่ยึดติด จากบ่วงกรรมที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้ แสงสว่างแห่งสติสมาธิปัญญา จะนำทางคุณสู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ แรงบันดาลใจและความฝันครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความพร้อมในชีวิตความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นใหม่สู่ความสำเร็จ ชัยชนะ และการก้าวข้ามจากปัญหา การหลุดพ้นจากความมืดสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากความทุกข์ การหมดทุกข์หมดโศก การจบสิ้นวิบากกรรม นำทางสู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ แสงสว่างภายในตัวคุณ แสงสว่างแห่งสัญชาตญาณภายในสติ สมาธิปัญญาและบุญบารมีของคุณ แสงสว่างที่จะนำทางสู่การหลุดพ้นจากด้านมืด การหลุดพ้นจากปัญหา การก้าวข้ามจากวิบากกรรม การเดินทางสู่เส้นทางใหม่ ความสุขความสำเร็จและชัยชนะที่สวยงาม การเริ่มต้นใหม่สู่ชีวิตใหม่ของคุณ เส้นทางใหม่ที่ชัดเจน เส้นทางที่นำทางด้วยเสียงของหัวใจ และสัญชาตญาณที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งบุญบารมีที่เป็นแสงสว่างในตัวคุณ จงฟังเสียงหัวใจของคุณ และสัญชาตญาณภายใน แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณและบุญบารมี จะนำทางคุณสู่ความสุขความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่และเส้นทางใหม่ที่ชัดเจน การหลุดพ้นจากปัญหา การก้าวข้ามจากความทุกข์ สู่ความสุข สู่เส้นทางครั้งใหม่ที่สวยงาม แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณภายในของคุณจะนำทาง ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับช่อง RAMIL TAROT 1111 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ